ส่วนแหลกว่าเนี่ยต้องบอกว่าบรรยากาศการเลือกสวในระดับอำเภอแต่ละพื้นที่ก็เข้มข้นแล้วก็คึกคักนะคะเดี๋ยวมีบรรยากาศมาฝากกันด้วยติดตามพร้อมๆกันในช่วงของกอติดเลือกสวค่ะ ช่วงของกอติดเลือกสวค่ะจะพาไปติดตามบรรยากาศการเลือกสวระดับอำเภอในพื้นที่ต่างๆซึ่งก็คึกคักท่ามกลางการดูแลความเข้มงวดจากเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกค่ะ หลังจากกกต.ได้กำหนดให้เลือกว่า เก้า มิถุนายนเป็นวันเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอในส่วนของจังหวัดยะลาเนี่ยบรรยากาศการเลือกสวณที่ว่าการอำเภอเมืองยะลาทางเจ้าหน้าที่อสได้มีการดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดตั้งแต่ประตูทางเข้าที่ว่าการอำเภอรวมไปถึงสถานที่เลือกสวขณะที่เวลาประมาณ แปดโมงถึงเก้าโมงเช้านะคะผู้สมัครจากจำนวน สิบแปด กลุ่มอาชีพรวม หกสิบสี่ คนค่ะก็ได้เดินทางเข้าไปรายงานตัวกับกรรมการประจำสถานที่เลือกของกลุ่มที่ตัวเองสมัครพร้อมแสดงหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ฝากโทรศัพท์มือถือไว้กับทางเจ้าหน้าที่ซึ่งการเลือกสวครั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ปิดป้ายห้ามไม่ให้มีห้ามไม่ให้ผู้ที่ไม่มีหน้าที่เนี่ยเข้าไปในห้องประชุมพัฒนารัฐซึ่งเป็นสถานที่เลือกสวพร้อมกับกำหนดจุดถ่ายภาพให้กับสื่อมวลชนส่วนประชาชนที่เข้าไปสังเกตการณ์ทางผู้อำนวยการเลือกก็ได้ติดตั้งโทรทัศน์วงจรปิดให้แลกกระบวนการเลือกเพื่อความโปร่งใสแล้วก็ยุติธรรมค่ะ
สำหรับการเลือกสวระดับอำเภอของอำเภอเมืองยะลานะคะก็มีจำนวนหกสิบสี่คนในสิบแปดกลุ่มอาชีพโดยมีสามกลุ่มก็คือกลุ่มที่สิบสามผู้สูงอายุคนพิการหรือว่าทุพพลภาพกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะกลุ่มอัตลักษณ์อื่นกลุ่มที่สิบเก้ากลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพผู้ประกอบอาชีพอิสระแล้วก็กลุ่มยี่สิบกลุ่มอื่นๆที่มีผู้มารายงานตัวเกินห้าคนที่จะต้องลงคะแนนเลือกสองรอบทางนี้ค่ะจังหวัดยะลาก็มีผู้สมัครทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคนแบ่งเป็นอำเภอเมืองสิบแปดกลุ่มหกสิบสี่คนอำเภอเบตงสิบห้ากลุ่มสามสิบเจ็ดคนอำเภอบันนังสตาเจ็ดกลุ่มสิบสี่คนอำเภอท่านโตเซ่กลุ่มห้าคนอำเภอยะฮาหกกลุ่มเก้าคนอำเภอรามันแปดกลุ่มสิบห้าคนอำเภอกาบังหกกลุ่มสิบเอ็ดคนแล้วก็อำเภอกรงปีนังเซ่กลุ่มเซ่คนโดยมีอำเภอเมืองยะลาที่จะต้องเลือกสองรอบส่วนอำเภออื่นๆจะเลือกรอบที่สองเท่านั้นค่ะ
เพราะว่าเด็กว่านะมันมีซ่องช่วงช่วงเช้าก็จะเป็นเลือกกันเอง
อืม ค่ะ
ส่วนช่วงบ่ายก็จะเป็นการเลือกควายนะคะโดยช่วงบ่ายได้มีให้การลงคะแนนเลือกรอบที่สองในสิบเจ็ดกลุ่มแบ่งเป็นซ้ายกอห้ากลุ่มซ้ายคอ ถึงงอนะสี่กลุ่ม ซึ่งรอบที่สองก็จะเป็นการจับสลากแบ่งซ้ายเลือกควายข้ามกลุ่ม แต่ละซ้ายก็จะต้องเลือกกลุ่มอื่นในซ้ายเดียวกันห้ามเลือกกลุ่มตัวเอง หลังจากได้แต่ละซ้ายลงคะแนนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะดำเนินการนับคะแนน โดยผู้ได้รับคะแนนสูงสุดสามลำดับแรกของแต่ละกลุ่มก็จะได้เป็นผู้รับเลือกในระดับอำเภอ มีบางกลุ่มที่ผู้สมัครมีคะแนนเท่ากัน ทางผู้อำนวยการเลือกระดับอำเภอก็ได้ให้ผู้สมัครเนี่ยหยิบฉลากเพื่อจะเข้าสู่ในระดับจังหวัดต่อไป โดยทุกขั้นตอนของการเลือกก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย การดำเนินการแล้วเสร็จในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาค่ะ
นางสาวสุภกรสุวรรณผู้อำนวยการเลือกระดับอำเภอเปิดเผยนะคะว่าภาพรวมการเลือกสวของอำเภอเมืองยะลาเนี่ยก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยผู้สมัครทั้งหมดสิบแปดกลุ่มรวมหกสิบสี่คนมารายงานตัวเนี่ยสิบเจ็ดกลุ่มจำนวนหกสิบสามคนไม่มารายงานตัวหนึ่งคนหนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่มที่ห้าส่วนปัญหาอื่นๆก็ไม่ได้พบนะคะเนื่องจากว่าอำเภอเมืองเป็นอำเภอเดียวที่มีการเลือกในรอบแรกสามกลุ่มที่มีผู้สมัครเกินห้าคนส่วนขั้นตอนหลังจากนี้ก่อนที่จะมีการเลือกสวในระดับจังหวัดสามวันทางผู้อำนวยการเลือกระดับอำเภอก็จะประกาศแล้วก็มีหนังสือแจ้งไปยังผู้ที่ได้รับเลือกและก็จะนัดหมายให้มารับเอกสารในวันที่สิบสามมิถุนายนที่หอประชุมวอร์มรูมอำเภอเมืองยะลาเพื่อนำเอกสารเนี่ยไปรายงานตัวในการคัดเลือกในระดับจังหวัดต่อไปค่ะ
ส่วนที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเบตงบรรยากาศการเลือกสวก็เป็นไปด้วยความคึกคักตั้งแต่ก่อนที่แปดหัวเช้าเลยนะคะ โดยเข้าชายหอประชุมที่ว่าการอำเภอเบตงอำเภอเบตงเป็นสถานที่ในการรับเลือกสวระดับอำเภอ มีการแบ่งเขตที่เลือกตามกลุ่มผู้สมัครทั้ง ยี่สิบ กลุ่มอย่างชัดเจนก่อนเข้าสู่กระบวนการเลือกเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการมาชี้แจงกฎระเบียบให้กับผู้สมัครได้รับทราบ หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการเลือกค่ะ โดยจะให้ผู้สมัครเนี่ยได้ลงทะเบียนแล้วก็ฝากโทรศัพท์มือถือรวมถึงอุปกรณ์สื่อสารต่างๆไว้กับเจ้าหน้าที่ ห้ามเข้าในห้องประชุมโดยเด็ดขาด นอกจากนี้ก็ยังมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็จอมอนิเตอร์เพื่อจะให้สื่อมวลชน แล้วก็ผู้สังเกตการณ์ค่ะได้มีการชมบรรยากาศภายในห้องประชุมท่านี้อำเภอเบตงค่ะมีผู้สมัครสวทั้งแมทเนี่ยสามสิบเจ็ดคนนะคะทำการคัดเลือกในรอบที่สองโดยไม่ต้องคัดกันในรอบแรกเนื่องจากจำนวนผู้สมัครแต่ละกลุ่มอาชีพเนี่ยมีไม่ถึงห้าคนนั่นเองค่ะช่วงเช้าถ้ากลุ่มไหนมีห้าคนก็คือรอ
ค่ะ
เข้าสู่การเลือกควายในช่วงที่สองรอบที่สองเลือกควายห้ามเลือกกลุ่มของตัวเองรอบนี้ก็จะเหลือแค่กลุ่มละสามคนหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ในระดับของการคัดเลือกของจังหวัดต่อไปนั่นเองนะคะ
อืม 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 ค่ะ